พวกแม่ค้าทั้งขายสิ่งขายของมีทั้งขายกระเทียมดองคู่สวนคันวาว มีขายเหมาขายหน่อยขายหอยขายทรงทั้งจงกงจีบจี้อยู่ในสินกะสร้างมี เห็นเฮาไปจังซีเอาบ่บีให้นอนดมสิให้ดันเต็มแห้งมอมพนังสินอนเด้ง มาเด้อจ้ามายางตลาดเสียผ้ามีแต่เสียผ้างามๆ
มาเด้อจ้าอ้าวไม่ใช่พ่วงได้หยังมาขายน้ำมูมือนี่
โอ้ยขอได้เสียผ้ามาขายแม่ไม่แย่เป็น
โอ้เอาอีหลาอีเบาวิว
หยังแม่
มึงได้หยังมาขายน้ำมู
ขายเกียร์แม่
โอ้ขายเกียร์จิมึงไปรับเกียร์ทั้งไหนมาขาย
บันดุง
โอ้เกียร์แท้หรือเกียร์ปลอมล่ะ
เกียร์แท้แซ่บแซ่บ
โอ้มาเด้อพี่น้องมาซื้อผักนั่งอ่างหญ้าซอยข่อยนี้มือนี่ข่อยเป็นแม่ค้าขายของ
โอ้ยจังสี่ละมาบ้านยามไหนก็ได้ รถติด สงกรานต์ปีไหนปีนั้น ติดมาจากกรุงเทพฯสระบุรีจะมาฮอดบ้าน เบี้ยเหลือเกินเบี้ยเหลือเกินนี่แหละมาฮอดบ้านแล้วมาหาไปเข้าบ้านซะก่อนหานั่นกินไปหากินแรงซะก่อนเนาะ
แม่ละเลิน
แม่เหรอ เอ้ยแม่ข่ากันเลยขายหยังแหละแม่ข่า
ขายเกียร์ค่ะคุณนายเอาบ่คะ
บ้าบ้าบ้าฉันไม่จนขนาดนั้นที่จะกินเกียร์นะคะ
โอ้ยคันบ่ซื้อก็ซื้อไปเอียบแน่เหม็นเหม็นค่ะคุณนาย
โอ้ยปากดีเนาะนี่แม่ข่ากันเลยขายยังราคาเนี่ย
ขายเสื้อผ้าค่ะ
เอ้ยจะชามือสองแล้วนี่คะ
ใช่แล้วค่ะ
เฉียด ตัวละเท่าไหร่ละนี่
สามตัวร้อยค่ะช่วยหน่อยค่ะคุณนายเหลือแค่นี้ค่ะ
สามตัวร้อย
ค่ะ
พอซื้อตายว่า
แมนบ่
เธอเอาบอ
ว่าเอาดอกผสมกับฉันดอกเธอ
มาบ้าบ้าเอาเอายาย
แหละ
เอากว่ามันยายสามมันบ่นี่
ซุมือกับขายคู่กันก็ไม่ใช่สำละละลาแต่ว่าช่วงนี้เราบอมา
แล้วเป็นอย่างน่ะ
เขาป่วย
จี้ไม่ใช่เป็นตัวนี้
เราเกษียณแล้วเออ มุสูมาแต่ใส่ละลา
โอ้ยายมูฉันมาจากกรุงเทพมาสงกรานต์ทุกปีนั่นแหละ
มาสงกรานต์
เอ๊ะ
สูมาหยัง
เอาก็มาลดน้ำดำหัวผู้เถื่อผู้แท้ผู้แก่ๆจะน้อง
แมน
กันกูเป็นแม่กูบ่คือทอดสูได้เบิ่งผู้ให้กะดอก
อ้าว
ยังมาปากดีคือเก้าที่ย่ายนี่
มุสูมารถใดกันนี่
ว้ายว่ามันมาธรรมดาราคาเป็นสิบล้านพุ่นน่ะ
ปาดขันรถราคาเป็นสิบล้านปนิกรถเบนซ์ซะแล้ว
แมน
รถเบนซ์น่ะรถทั่วผู้ข่อยขี่รถทั่วแล้วยี่ห้อเบนซ์ละมาน่ะ
อีปอบ
ยืนว่าสันไม่ไงเอ้ยบรรลุขาบีแข้งข่อยปั้นเบิด
เขาบ่มีหมองนางให้มึงติ
บ่ขายอย่างแน่ย้ายเนี่ย
โอ้ยเอาล่ะ
เดี๋ยวเนี่ย ขายอย่างเนี้ยนี่ถามนี่ก่อนจะฟ้าวไปทางอื่น
มา มึงเจ้ากินหรือเจ้าผัก
ฮะ
ของกินก็มีเลยอีหล่ะอันนี้ผัดไทยเอาบ่นี่
ผัดไทย
บ้า
เออบ่กินเจ
อืมอืม
บ่จีนผัดไทย
แต่บ่กินผัดไทยก็ผัดลาวล่ะ
ไว้ว่าไปทั่วอะไรเถอะ
เอาผัดไทยมีผัดลาวก็ต้องมี
ผักหยังแน่นี่
ซื้อผักไปอ้อมปูเสป่าในอีหล่ะ
ผักหยังนี่
อันนี้หอมแบง
อันนี้ดิ
เออ
อันนี้หอมบ่แบง
เอา
มันก็คือกันนั่นตัวนี้ไอ้นี่ก็เลย
เอาสิมาคือกันแต่ไหนกันอันนี้หอมแบงอันนี้หอมบ่แบงแหม
ตกลงแบ่งหรือบ่แบ่ง
บ่แบง
กะหอมแบ่งตัวนี้แหม่
อันนี้หอมแบงอันนี้กูขายเป็นกำกูบ่แบงขาย
อ๋อ
อีปอบนี่ปึกบ่ล่ะเนาะ
อืม
มึงจะเอาบ่นี่เอาบักเขียบ่
บักเชีย
อันนี้อันนี้บักเขียเคีย อันนี้บักเขียบ่เคีย
เนี่ยเจ้ากวนคอยตีนี่
เอา
เอาบักเขือเลนแหม
เอาตี
อันนี้บักเขือเทศมึงจะเอาอันใดจะบักเขือเทศหรือบัก
เขาอยากได้แต่บักเขียเง่านั่นแหละพี่ว่าบักเขียเง่า
บักเขือเง่าติบักเขือเง่าก็ปลูกอยู่แต่มันมาทันเง่ามันพัฒนาทับนี่โปมือนี่ล่ะ
โอ้ยบ้าบ่อยากได้เขาจะได้เขียเง่านั่นแหละเพราะได้แก้เหงาเนี่ยผัวบ่อยู่
อีนี่ว่าไปทั่วเนาะสุบักเขือซื่อๆก็สิได้แก้เหงาได้ยุติ
อ่ะก็เหงาตัวน่าก็ใช้บักเขียแม่แก้เหงาเป็นเพื่อนแม่
มันบ่มีดอกลาบักเขือเง่าช่วงนี้มีแต่บักบวบเหลี่ยมเอาบ่
ว้าย
เอา
โอ้ยข่อยสูบ่ได้ดอกยาย
เอาอีหลามึงไปกรุงเทพกรุงเทพไปไหนมึงบ่มีเงินมีคำกลับขึ้นมาติกูเบ้าแพงเนี่ยนี่กูแค่เศร้าบาทนึงเอาอีหลาซื้อซอยไม่ไงนะไม่ไงอยากเมื่อบานล่ะ
ข่อย ข่อยสูบ่ได้
โอ้ยอีหามึงจะมันบอกกี่หลายไรเถอะเอาอีหลาข้าสั่นกูเบ้าหอดเศร้าหนึ่งดอกก่อสิบห้าบาทเอาซื้อซอยกูแน่
เอา
ทอดได้ข่อยก็สูบ่ได้
เอา
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เป็นหยังคือสู่บ่ได้เธอรุ่นเธอต้องบักโตนผุนเด้เธอ
ว้ายว่าไปทั่วไหนแม่ค้าหาบเล่ให้แม่ขายของมาบ่มือนี่
สูมือมันกะมาขายอยู่หล่ะมือมามือบ่ขันฝนตกมันกะบ่มาจากมือนี่มันขายเละหอดทั้งไหนล่ะบัว
เสียดายให้ป้าเธอกลับบ้านแม่ค้าหาบเล่บ่อยู่
แมน
บัดนี้เด็กพลาตีคอนคุณชะมอนเงยเงอกได้ยินเสียงไก่แก้วขันสั่นละหุงละไม้ ดาวเพชรจับขอบป่ากำไฟบุรพา ได้เวลาตีสามหรือสี่นาฬิกาแล้วได้ยินแจวแจวเอิญลงเฮือนหิวกะตา เสียงรถแล่นมาหาเปิดแต่แล่นอ้อมบ้านได้หาเอิญหมู่คน ไก่กะขันจนจนไก่หุงลาตี สุมคนนี้เพิ่นนอนหลับโลดบ่ติ่งพอดี มาเต็มที่แต่ทางคอยคอนกะซาหิวกะตา เที่ยวหาขายใจค่ะ พอได้ ว่าจองงาย ผู้ฟังเอ่ย โอ้อกเอ๋ยชาวแม่ค้าหาบเล่ตื่นขึ้นมาต้องไล่เที่ยวเล่ร่อนไป หากำไรจากผลิตผลขอ เราเป็นคนจนต้องทำมาหากิน แดนดินถิ่นไทยเรานี้ขอเชิญชวนน้องพี่ได้หากินทำกิน ทรัพย์ในดินนั้นเรามีมากลายรับรองไม่อดตายมาซื้อขายกันลงไป สินค้าไทยในด้านการเกษตรเป็นจำพวกประเภทฟักแฟงแตงกัวถั่วงาฟักทองปีหอมเราต้องมาออมชอมชื่อแม่กินไทยแลนด์แฟนฟังคอยผู้ลำอ่อยลองแอวแถวทางเหนือและใต้ฟังได้ทั่วถึง ใจเยาเวิร์ดบอนวีนี้ไก่สินค้าไทยเฮามีมากมายหลายแท้แวะหาซื้อน้ำส่วนหัวให้ผลกำไรบ่หน่อยอย่าใจหน่อยแม่ค้าให้ยางใส่ลายตามตลาดมีลายขายกระเทียมหอมหัวผักบัวชีมีลนวนเวียนสื่อหากำไรใส่ใจมาทำแม่มอมอายมาค่าซอยพนางใจน้องว่างทั้งสี่หัวใจใครสิเป็นแฟนนางให้ยางมาทางพี่ พี่จ๋าเชิญพี่มาช่วยหาบเพื่อตำมินผักสาบผักเมกผักกะแยง ผักแปงนั่นแตงไทยใบหอมสาระแหน่ผักกะออมหัวตะไคร้ผักชี กะหล่ำปีทั้งคะน้าผักกาดหาไปขายที่ตลาดเทศบาลเมืองเรา มีใครจะต้องการรับเมาพร้อมคนขายใครจะเอาเชิญพี่มาเร็วไว ไปขายผ้าหากำไรใส่ใจหาเที่ยวขายแลกซื้อแรงเศร้าบ่ได้เศร้า หอยมักเจ้าย่านแต่บ่สมหวังย่านเพิ่นสั่งคนขายว่ากำดำมุมเมาสนใจเบาน้ำนั่งบางแน่เห็นว่าดำกำแลซี่น้องสิบ่เลียว เดี๋ยวนี้อาลูกสายเพิ่นอย่าเมินเฉยสิบ่หัวซาลังสัมพนังสันบ่อายพี่ชายอย่าทะนงทรงเพศเห็นว่าน้องขี้เลยอย่าท่าใหญ่หลายเด้อระวังจะกอดเอาตอนเพออย่าสะองลายเด้อเห็นแม่ค้าคนดำถึงจะดำน้องก็ดำแต่ภายนอกข้างในเหมือนไข่ฟองพี่ขยันหากินรับรองไม่มีหนี้มีสินมันขยันหากินบาทสลึงอดออมยอมทนสู่หาเงินบ่ได้อยู่เห็นใจเด้อมอมสู่อย่าสั่งน้องผู้กำมองชีวิตน้องหาบกะตาหาขายแม่น ที่อายกะทนโดนขอบว่าเงินบ่มีใส่เอเอ เอ เอเอ